ระลึกถึงความตายสบายนัก มันหักรักหักหลงในสงสาร บรรเทามืดโมหันอันธการ ทำให้หานหายสะดุ้งไม่ยุ่งใจ อันวันคืนพลันดับลงลับล่วง ท่านทั้งปวงอุตสาห์สร้างทางกุศล แก่ลงแล้วรำพึงถึงตัวตน อายุคนนั้นไม่ยืนถึงหมื่นปี ธรรมดาของสังขารคือการดับ ไม่มีกลับคืนเป็นเช่นลมหวน เป็นของจริงจงจำอย่าคร่ำครวญ สิ่งที่ควรเร่งทำคือกรรมดี อยู่ให้ดีมีธรรมประจำจิต ดีจะติดต่อตั้งเมื่อยังอยู่ ไปให้ดีมีธรรมก็ค้ำชู ดีจะอยู่ยามพรากเมื่อจากเอ่ย